สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สาธุชนทุกท่านนะครับ สายสมเด็จลุนหลวงปู่พรหมาเขมจาโรนะครับ วันนี้ผมบิ๊กเฒ่านะครับ พร้อมหลวงตาไหม ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่พรหมาเขมจาโรนะครับ ได้มาที่แม่สอดนะครับ มากราบ แม่ขาว นะครับ แล้วก็พ่อปู่คำมีศรีวิไลหรือแม่ยูนนะครับ วันนี้โชคดีนะครับ วันนี้แม่ยูนก็ได้ น
สมบัติหลวงปู่
ำสมบัติล้ำค่านะครับ สวยงาม ของหลวงปู่พรหมาเขมจาโร ซึ่งพลอยทุกสีทุกเม็ดนี่นะครับ หลวงปู่พรหมามาอยู่บ้านดงนาใหม่ๆนะครับ ได้ทุบผนังถ้ำ นะครับ แล้วก็ได้พลอย ทุกสีทุกเม็ดมา ทำเป็นกำไลแขนลักษณะนี้นะครับ ทีนี้หลวงปู่พรหมาก็ได้ แม่ขาวได้มารู้จักกับหลวงปู่พรหมานะครับ แล้วก็ได้เดินทางไปมาหาสู่กันตลอดนะครับ ก็ในอดีตชาติก็คือ แม่อินถาผานางคอยนะครับ ที่วัดสวนหินผานางคอยตั้งชื่อมาทุกวันนี้นะครับ ก็หมายถึงแม่อินถาผานางคอยนะครับเป็นอดีตชาตินะครับ ก็มีประวัติเล่ากันมาเรื่องประวัติก็ท่านผู้ชมค่อย ติดตามทาง YouTube อีกนะครับ วันนี้บิ๊กเฒ่าจะได้มาเล่าเส้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่สวยงามมากนะครับพลอย ปู่มาอยู่บ้านดงนาใหม่ๆนะครับ ที่ย้ายมาจากจังหวัดเลยนะครับ ก็ได้มาทุบผนังถ้ำเพื่อที่จะทำที่จำวัดอาศัยอยู่นะครับ ทุบไปวันละเล็กละน้อยก็ได้มาวันละเม็ด2เม็ดนะครับ จนกระทั่งหลวงปู่พรหมาก็บางเม็ดก็ได้ไปทำเป็นหัวแหวนนะครับ แล้วก็มาทำเป็นสร้อยข้อมือนะครับ แล้วก็เส้นนี้ได้มอบให้ แม่ยูนที่อำเภอแม่สอดนะครับ ก็ ถ้าจะพูดถึงในอดีตชาติก็แม่อินถามผานางคอยนะครับ วันนี้บิ๊กเฒ่าจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นนะครับ แม่ครับที่หลวงปู่พรหมาให้แม่มานี่นะครับ
บอก
ท่านได้มอบให้นี่ เป็นอย่างไรครับแม่ประมาณปีไหนครับ
ไอ้ตอนนั้นปีอะไรเนาะ
ประมาณปี 4ประมาณ40ครับ
4 40
เพราะว่าหลวงปู่ ก็บอกว่าอดีตชาติเป็นลูกสาว
ครับ
เจอแล้วของสิ่งนี้เก็บไว้ก็เพื่อจะเก็บไว้ให้ลูกสาว ท่านก็เอามาบอกว่าไม่เอา ท่านให้ที่สวนหินนะ ก็ไม่เอาไม่รับ เสร็จแล้วท่านก็เอาตามมาส่งถึงบ้าน มาส่งถึงบ้านบอกถ้าไม่รับตายก็นอนตาไม่หลับ เราก็เลยรับไว้แต่ก็ยังไม่เคยใส่นะ <laughs> ไม่กล้าใส่ เก็บไว้บูชา
ครับ
แต่ก็ตั้งแต่เก็บบูชาอะไรมาทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นนะคะ ดีชีวิตก็ดีทุกอย่าง ลูกหลานทุกคนก็เจริญรุ่งเรืองค่ะ อยากให้ทุกคนเข้าใจนะ
ครับ
เพราะว่าท่านให้ก็ไม่เคยใส่ เพราะว่าถือว่าเป็นของสูง ก็เก็บบูชาไว้จนทุกวันนี้ ก็ยังไม่เคยใส่ ก็อธิษฐานสิ่งไหนก็สมปรารถนานะคะ ขอให้ทุกคนเข้าใจค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับ ก็นี่นะครับคือ ล้ำค่ามากนะครับ เป็นของส่วนตัวของหลวงปู่พรหมมาเลยนะครับ ทุกเม็ดนะครับ วันนี้นะครับ โชคดีกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ที่ได้มาชมกันเป็นขวัญตาเส้นนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสต่อไปอาจจะได้เจออะไรแปลกๆหรืออะไรดีๆอีก บิ๊กเฒ่าก็จะได้มา นำความรู้นี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ ขอให้ลูกหลานของหลวงปู่พรหมมาเจริญรุ่งเรืองกันทุกคน ให้ชีวิตสมบูรณ์พูนสุขกันทุกคนนะคะ
สาธุ สาธุ